เออมัน <laughs> วันก่อนผมวางแผนว่าจะเล่นเกมนี้ครับ Here in the Back Room แต่ว่าผมอัดแล้วมันแหลก ฉะนั้นวันนี้ไปลองอีกรอบนะครับผมฮัลโหลสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะที่จะเข้าสู่ Here in the Back Room นั่นเองนะครับผมก็ยังเป็นกระแสอยู่นะครับผมสำหรับเกม Back Room หรือว่าเออสำหรับอ่ากระแสของเรื่องราว Back Room ที่จู่ๆเราถูกดึงไปอีกโลกหนึ่งจู่ๆเราก็ร่วงลงมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มีแต่กำแพงเดิมๆเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆทั้งที่เหมือนมีทางไปต่อแต่ก็ไม่มีทางออกให้สักที เป็นเรื่องยากมากๆนะครับผมที่พวกเราจะรอดชีวิตมาจากที่นี่ได้ ฉะนั้นเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรื่องของ เนื้อเรื่องเนื้อหาอะไร เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกที ฉะนั้นไปสตาร์ทครับ เราตื่นขึ้นมาอยู่ที่ใดสักแห่ง และแหลกอีกแล้ว Why แหลก ผมไม่อัดทำไมมันลื่น What happened มันมีกระดาษหนึ่งแผ่นตรงนี้ผมจำได้ครับ ผมมาเช็คเกมนี้ก่อนก็ก็มันก็มีแค่กระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวครับ ค่อยๆเดินเช็คสำรวจนะฮะ นบ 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 ไม่มองครับ อย่ามองข้างหลังครับ Don't look back Don't look back Don't fucking look back อย่ามองหันกลับไป วิ่งเข้าที่วิ่งได้แหลกแบบนี้แหละ โอ้โดนแดกตายห่าเลยเหี้ย เป็นตัวไม่รู้ดินน้ำมัน เป็นเกมที่น่าสนใจพอสมควร เกมไหนที่ดูเหมือนจะเล่นแต่ผมก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไม แต่ว่าถือว่าเป็นการดึงอารมณ์ไม่ดี <laughs> ในช่วงแรกๆไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะครับ มาดูกันก่อน เนาะผมจะเก็บแผ่นแรกก็ผมก็จะไปเช็คตรงที่มันสปอนดูว่ากัน ให้มันแหลกก็แหลกไปครับ ฉันรู้ว่าแกจะแหลก แกจะไม่แหลกตอนฉันเล่นธรรมดา แต่แกมาแหลกตอนฉันอัดคลิป น่าเกลียดน่ากลัวมากปักหาครัวนี่ ผมไม่เคยไปดูซอกซอยตรงนี้เลยนะฮะ ขอเข้าไปเช็คหน่อยเนาะ ตรงซอยนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้มุมอับครับ หาเข้าไปหาเข้า วัด วัดต้นเกมเหรอ โอ้โอ้โอ้ต้นเกมเลย ต้นเกมเลย ต้นเกม มันเอาต้นเกมเลย มันเอาต้นเกมเลยเฮียมองยากมากเลย ถ้าที่ผมไปเช็คสำรวจเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย เราผมมาอัดคลิปนี้อีกรอบอ่ะ มันมีผมเจออยู่เพียงแค่สองแผ่น มันต้องเก็บทั้งหมดห้าแผ่น คล้ายๆเหมือน Slender Man เลย ซึ่งเราไม่รู้ topic จริงๆ หรือปีศาจในนี้จริงๆ ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ไม่มีใครรู้คำตอบครับ รู้แค่ว่าเราตกไปในมิติหนึ่งเท่านั้น เฮ้ย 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 ผมต้องเลี้ยว ผมจะเลี้ยวเข้าซอยนี้ เข้าซอยเพื่อให้มันสับสน เอาให้มันสับสน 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 อืม ไม่ได้ มัน มันดัก มัน มันเก่งเกิน ถ้าผมอัดภายในแปดนาทีผม <laughs> ยังไม่ผ่าน แล้วลองไปดูยูทูบเบอร์เจ้าอื่นดูกัน เพราะว่าผมก็ได้ลองแล้ว พยายามที่สุดแล้ว พอเก็บแผ่นเดียวก็โดนเล่นแล้ว มารอบนี้ผมจะไม่ตายหลายรอบ Who the fuck called me in the fucking morning? What the hell? เดี๋ยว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  ชะเออคือ คือกลัว คือผมอ่ะผมผมผมไปโทรศัพท์มาแป๊บเดียวแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือไอ้ก้อนเนื้อเหมือนคล้ายหำหมาเนี่ยมาอยู่หน้าผม ซึ่งการ อี เอส ซี ทำให้ผมเป็นอมตะอย่างนั้นนึก น่าสนใจถ้าผมกด อี เอส ซี ตอนนี้มันจะแดกหัวผม อืมใช่วิ่งไม่ทันครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะแต่ว่า พยายามแล้วค่ะ ดิฉันพยายามเต็มที่แล้วค่ะโอเคมาเริ่มกันต่อครับในรอบนี้ ผม จะไปมุ่งเป้าหมายที่ผมได้ไปเช็คมาแล้วละกัน ซึ่งนอกจากนั้นผมไม่รู้ครับนอก นอกจากเดินไปแล้วโดนให้มันแดก สองรอบ มาตรงนี้ก็ตันไปทางไหนก็ตันครับ แผ่นที่หนึ่งครับ อย่าสนใจถ้ามันสปอนหามุมผมว่าต้องหามุม หามุมให้มันดีสปอนให้ได้ เพราะว่ากล้องสายอย่างหนัก โอเค ขึ้นมาครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี เฮ้ย เฮ้ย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 มีแผ่นที่สองครับ เขาเขาได้ยินคุณนะ เหรอ ไอ้ หลบหลบหลบ ไปครับ วิ่งไปครับอย่าได้สนใจอะไร เฮ้ยสองแผ่นเอง สองแผ่น สองแผ่น ไอ้สองแผ่นเองไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โหวิ่งสุดกำลังครับเมื่อกี้ ไม่ได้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 นั่นเป็นแผ่นใหม่นั่นเป็นแผ่นใหม่ที่ผมไปเจอผมจำได้มันมีอยู่ห้องมุมห้องมุมหนึ่ง นั่นคือแผ่นที่สองที่ผมเจอสองแผ่นมีแค่นี้แต่นั่นแผ่นที่สามผมเจอแบบไม่ได้นึกเลย ห้าวคือ มันถือว่าหมึกเป็นผนังของมันว่างั้นมันชอบเกิดตรงนี้ใช่ไหมได้กูท้าทายมึงเลยมาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ตันครับตรงที่มันชอบเกิด ตรงที่มันชอบเกิดมันจะตัน โอ้โอ ผมอยู่มุมนี้ดีกว่าผมไม่ไปไหนทั้งนั้น กูท้าทายมึงมาเลย ก็คือเป็นไปได้ก็อย่าวิ่งว่างั้นใช่ไหม โอเคสบายใจหายห่วงครับ อย่าวิ่งก็พอ ผมคิดไปเองก็เปล่าผมเห็นขาดำๆเมื่อกี้ ไม่เนาะผมคิดไปเอง มันจะมีแผ่นสุดท้ายอยู่ตรงมุมๆเนี่ยผมจำได้ ผมจำได้ มันต้องมีแผ่นตรงนี้ นี่ไง จำได้จริงๆด้วยสรุปว่าตอนนี้ผมก็เจอแล้วทั้งหมดสามแผ่นนะฮะ หันกลับไปสิบอก ถ้ามาตรงนี้ต้องหามุมอับมันจะเดินหมุนๆเหมือนพยายามหาเรานะฮะ กูจะอยู่มุมนี้ ถ้ามึงมากูมอบ เพราะกูไม่รู้แล้ว ไอ้เหี้ย มุมอับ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  เอ้ยไอ้เหี้ยกูว่ากูหลบได้อะนะคือยังไงก็วิ่งไม่ทันอ่ะคุณคุณสู้นักกีฬาสติ๊กแมนไม่ได้หรอกพูดแค่นี้เลยก็คือสามแผ่น แล้วสองแผ่นสุดท้ายอยู่ที่ไหน คำถามอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำตอบให้เธอฟังได้กี่คำ อ่ะผมให้ถึงเล่นถึงสิบห้านาทีอ่ะ ผมเอางี้เลยปฏิญาณไว้ในปฏิทินโอเคครับ ต้องเดินอย่างใจเย็นๆแหลกช่างมันแหลกก็ทำอะไรกูไม่ได้ กูก็อยากรู้จุดชัยชนะของกูเหมือนกันว่าห้าแผ่นแล้วมันจะทำอะไรได้เอากระดาษทั้งห้าแผ่นแปะหน้าเรียก Slender Man จากทางมิติ <laughs> มาที่กับ Stickman แม่งเลย สองแผ่นครับ ทุกๆหนึ่งแผ่นมันจะ spawn ใช่หรือเปล่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด อย่าวิ่งครับ อย่าวิ่ง ผมอยู่มุมนี้ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ต้องใช้เวลาหน่อย มุมตัน โอเค เอาให้มันเดินผ่านในกำแพงนี้นะฮะอย่าให้มันเดินเข้าหูฟัง ทางนี้แต่ต้องเดินไปหาหูฟังทางนู้นเอาหายไปเลย โอเคกำแพงช่วยชีวิต ทริคของการล่อเจ้ามอนใน Backroom คือหนึ่งห้ามวิ่ง สองมันได้ยินเราทุกครั้งที่เราวิ่ง แต่ก็อย่างสุดท้ายคือกำแพงช่วยชีวิตแต่บางมอนอาจจะวิ่งทะลุกำแพงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ เอาละค่อยๆไปนะลูกนะ โอเคโอเคโอเคผมมานั่งเล่นอะไรหกโมงเช้าวันนี้หกโมงสิบหกนาทีแล้วมาโชว์ให้เห็นความสยองของมันเฉยๆนะครับ คือถ้าเก็บแล้วห้ามอยู่ตรงนั้นว่างั้นเพราะมันจะรู้ว่าเราอยู่ที่นั่น อย่าอยู่ในหนึ่งในรูนี้นะผมร้องจริงนะเว้ย เออ ทางเดินยาว ไม่เห็นมัน ไม่เห็นมัน อ่าตรงนี้เป็นกำแพง ไปครับ เก็บปุ๊บวิ่งเลย อยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงจุดที่เราอยู่โอเค เราอยู่บ้านแรกสุด เดินไปแล้วจงเดินหาช่องแต่ละช่อง อุ้ย มันเห็นกูแล้ว มอบครับมอบมอบกูกูมอบ กูมอบกูมอบกูมอบปิดหูปิดหูทุกคนปิดหู โดนแดก ครับ ครับเนี่ยครับ มาไหม ไม่มาผมว่าแปลกๆกันนะ โอเคมันมาครับ ผมมุมนี้ มุมนี้มุมนี้ โอ้ยใกล้มาก คิดผิดมากที่มาหลบมุมนี้ มันอยู่หลังผม เงียบเข้าไว้ครับทุกคน อย่าส่งเสียงห้ามห้ามส่งเสียงหายใจได้แต่ห้ามส่งเสียง โอเคนะโอเคไปครับตรงนี้ยาวๆแบบนี้ ยิ่งมีโอกาสเจอสูง คุณเชื่อแบบผมไหม ผมก็เชื่อแบบนั้นครับทุกคน หวังว่าจะเจอ สักแผ่นหนึ่ง ขอร้อง แผ่นไหนก็ได้ ขอร้อง ตรงนี้เป็นรูโอเคจำไว้ จำไว้ให้ดี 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 yes แผ่นที่สามโอ้ ไอ้เจ้าโง่ แอบไว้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 มันไม่เห็นเรา เก็บกระดาษปุ๊บมันมา มันได้ยินเรา อย่ามาทางนี้กลับไปถิ่นมึง แจ๋ว โอเค ให้ไปเงียบสงบ ผมว่าเขาอยู่ข้างหน้านั่นดีกว่า ดูตรงนี้มั่นใจ confirm กว่าอย่ารูตันก็พอ โอเครูไม่ตัน รูไม่ตันรูไม่ตันรูไม่ตันไปต่อครับไปต่ออย่าหันกลับไปแอะก็ เงียบเข้าไว้ เอาอะ มาได้ยินผมเก็บกระดาษแต่ว่าเราอยู่ตรงกำแพงครับ ถ้ามาถูกทางกูจะโกรธมึงมาก มาไม่ถูก คือเราควรจะหลบข้างหน้าไม่ควรหลบอยู่มุมนี้แต่แต่มันไม่เห็น มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ แจ๋วกลับไปเลยโอ้ยกูจะเป็นบ้าตาย โอเคเจ็ดโมงเช้าคือ deadline ของผมตอนนี้หกโมงสี่สิบสองนาทีผมมีเวลาอยู่สิบแปดนาทีถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอแล้ว และถ้าตาย มอบ ผมพอผมมอบถ้าผมเจอมันวิ่งใส่ผมมอบมาลองเดินหากันครั้งสุดท้ายดีกว่านะครับเอาฮะ มีสามทางผมเช็คทั้งสามทางแล้วมันไม่มี มาเช็คทางนี้กัน อืมโอเคผมจะมอบ ผมกำลังจะมอบ ผมมอบครับผมมอบแล้วกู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 มอบแล้ว คืออากาศมันดีแหละอืม ผมก็รีบหยุดไปก่อนสรุปก็คือ <laughs> ฝนตก เย็นทีนี้ครับเย็นมันตัดต่อไม่ลงจริงๆว่ะ จริงๆนะเว้ย ได้ไม่ได้มาดูกันจะให้เก็บตามลำดับไปนะครับผมต้องหาให้เจอให้ได้ ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับ จริงจัง มันอยู่ใกล้มากครับ มันกำลังไปตำแหน่งที่ผมกำลังไป หมายถึงไปตำแหน่งที่ผมไปเก็บมาแล้วถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก จ้าเอ๋อ่าตัวเองหนึ่งแผ่น เดี๋ยวไปดูกัน มันจะมีตรงนี้สักแผ่นหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด อือฮึ สองแผ่นแล้วไปกันเลย ไปครับ แค่แผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้าย อืมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ผมเก็บไม่ได้ ผมทำไม่ได้ผมเก็บสองแผ่นรวดเดียวผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้แต่ผมต้องทำให้ได้ผมอยาก อยากจะลบเกมหานี่ทิ้งจะตายชักอยู่ว่ามันอยู่ในคอมผมมานานแสนนานเก็บปุ๊บวิ่งเก็บปุ๊บวิ่งผมทำไม่ได้ว่ะสองแผ่นรวดเก็บปุ๊บวิ่งเอาไม่รอดเพราะว่าอย่างแรกต้องวิ่งไปมุมตรงนี้ก่อนเราจะได้เดินอย่างปลอดภัย พิษไปแล้วครับ อืม อยู่มุมก็ไม่รอดครับ ผมเดินแต่ปกติไม่ได้ว่ามันเหนื่อยแกจะมีสักแผ่นสองแผ่นที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีนับหนึ่ง นับสอง นับสามไม่ใช่ นับสี่ไม่ใช่ นับห้าไม่ใช่ นับหก หกครับเดินมาหกแถวต้องจำมุมไม่หลบซ่อนให้ดีเจ็ดแถวเจ็ดแถวอยู่ตรงนี้ เก็บปุ๊บ เก็บปุ๊บเดินหลบ หลบ ไม่มีใครเห็น แถวที่เจ็ด แถวที่แปด แถวที่แปดมี ไปหลบแถวสิบ อ้าว ไม่มาเหรอ มาครับมันมามันมา ผมบอกอยู่แถวสิบ มาเดินมาเช็คดูจุดที่มีคนหยิบกระดาษ แล้วที่เหลือเราแค่ต้องเดิน ไปหยิบธรรมดาเท่านั้น อืมหลบแถวสิบไม่รอด อย่าหาหลบ แถวสิบแถวหกมีกระดาษแถวสิบมีแถวหกมีกระดาษ แถวสิบมีซอก โอเค ขอร้อง ถอยหลังไปอีกหน่อยไปเก็บอีกแผ่นหนึ่ง เก้าแปด เจ็ด แถวเจ็ด โอเคค่อยๆเดินไปครับ เราจะเป็นไทยแผ่นสุดท้ายเท่านั้น แผ่นสุดท้ายครับ แผ่นสุดท้ายแล้วนะ ขนาดนี้วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องกลัววิ่งไปเลย เออวิ่งไปเลยแผ่นสุดท้ายครับ ครับไอ้สามนาที สุดท้ายมึงวิ่งตามกูให้ทันเพราะกูเจอแผ่นสุดท้าย <laughs> Finally ชนะสักทีโอเค นอนได้ไม่ไม่ไม่อย่างแรกที่กูต้องทำต่อจากนี้ที่กูบอกว่าอยากลบเกมออกจากเครื่อง หนึ่ง กูต้องอาบน้ำ สองแดกข้าวแล้วนอนซะ ไปไป